เราจะไปยิงจุดที่สองกันเลยค่ะ ในการยิงจุดที่สองค่ะ ให้เรากด Meet เหมือนเดิมนะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม AREA นะคะ หรือโปรแกรมในการหาพื้นที่นั่นเองค่ะ จะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ DADI ค่ะ รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม นะคะ ค่ะในการเข้าใช้งานนะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ในการเข้าใช้โปรแกรมนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่มเมนูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนหน้านะคะ ไปหน้าสอง ให้เรากดที่ เอฟ สี่ ค่ะ ต่อมาค่ะ ให้กดที่โปรแกรมนะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ พอมาหน้านี้แล้วนะคะ ให้เรากดที่ AREA ค่ะ อยู่ที่ เอฟ สาม นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ หน้าจอจะทำการขึ้นเป็นสองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ จะเป็นไฟล์ Data นะคะ เป็นไฟล์การเรียกค่าพิกัดค่ะ จากไฟล์ที่มีอยู่นะคะ มาคำนวณในการหาพื้นที่ค่ะ ต่อไปนะคะ เอฟ สอง ค่ะ จะเป็นการยิงพิกัดค่ะ เพื่อคำนวณในการหาค่าพื้นที่จริงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตจากรูปแบบที่สองกันนะคะ กดที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะ เราจะทำการยิงไปที่จุดแรกกันก่อนนะคะ โดยกดที่ Meet ค่ะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการยิงเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปยิงจุดที่สองกันเลยค่ะ ในการยิงจุดที่สองค่ะ ให้เรากด Meet เหมือนเดิมนะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะได้จุดที่สองแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการยิงจุดที่สามนะคะ ในการยิงจุดที่สามนะคะ ให้เรากด Meet เหมือนเดิมค่ะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะยิงได้ทั้งหมดสามจุดแล้วนะคะ กล้องก็จะคำนวณผลออกมาให้เลยนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง นะคะ ค่ะ ในส่วนของ เอฟ สาม นะคะ Unit นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน่วยนะคะ เราสามารถเลือกหน่วยเองได้ค่ะ หน่วยแรกนะคะที่ เอฟ หนึ่ง จะเป็นตารางเมตรนะคะ หน่วยที่สองค่ะจะเป็นเฮกเตอร์นะคะ และหน่วยที่สามค่ะจะเป็นฟุตนะคะ หน่วยที่สี่ค่ะจะเป็นเอเคอร์ค่ะ นี่ก็คือการเข้าใช้โปรแกรม AREA นะคะ หรือว่าโปรแกรมที่ใช้ในการหาพื้นที่ของกล้อง DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม ตัวนี้นะคะ ส่วนการใช้โปรแกรมอื่นๆนะคะ จะสาธิตให้ดูในคลิปถัดไปนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องสำรวจที่แนะนำไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆนะคะ สามารถเยี่ยมชมที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จังหวัดสมุทรปราการ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจค่ะ สาขารังสิตนะคะ ร้านของเราค่ะจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซนะคะ แม็กแวลู รังสิตคลองสองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการเข้าใช้โปรแกรม AREA นะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM หนึ่งห้าสอง เอ็ม ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ